เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศในการแก้ปัญหาหลังคารั่วในรูปแบบที่เป็นโรงงานใหญ่นะครับ แก้ปัญหาหลังคารั่วซึม การแก้ปัญหาของเราคือเราจะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ Best Seal นะครับหรือกันซึมชนิดพิเศษของบริษัท trison เราจะอุดตามรอยต่อต่างๆ ทุกช่องรอยต่อนะครับเพื่อไม่ให้น้ำนั้นซึมและไหลผ่านเข้าไปและทำให้เกิดปัญหาหลังคารั่วซึมได้นะฮะและกรณีพิเศษของวันนี้เลยครับเกี่ยวกับแก้ปัญหาหลังคารั่วซึมเส้นพ่นสีสะท้อนความร้อนนะครับหรือสี ceramic coating นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในการพ่นสีสะท้อนความร้อนนะครับ ของบริษัท trison ครับผม ซึ่งจะช่วยลดอุณหภูมิ หรือความร้อนถ่ายเทเข้าสู่ภายในอาคาร หรือในโกดังได้นะครับผม ที่เราไม่ได้พ่นเนี่ยความร้อนภายในโกดังเนี่ยด้านล่างแห่งนี้จะมีความอบอ้าวนะครับ หลังจากที่พ่นเสร็จแล้วเนี่ยหลายๆที่ที่เราได้ test กันมาเนี่ย feedback ในการตอบรับกลับมานั่นก็คือลูกค้าพึงพอใจมาก เพราะว่าการพ่นสี ceramic coating เนี่ยช่วยลดความร้อนได้ประมาณ 5-8 องศาเลยทีเดียว
เอาละครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าหลังจากหลังคาจะมีปัญหาเรื่องของรั่วซึมแล้วเนี่ย
ปัญหาเรื่องของอุณหภูมิความร้อนภายในอาคารนะ
ตอนนี้นอกจากหลังคาจะไม่รั่วซึมแล้ว ยังได้
พ่นสีสะท้อนความร้อนหรือสี ceramic coating
อย่างที่เห็นครับ
โกดังหรือโรงงานเย็นลงนะครับผม